สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ การที่เราจะทำธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ให้ประสบผลสำเร็จนะครับ มีหลายปัจจัยทีเดียวที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนล่วงหน้า ที่เราจะเข้าไปในบริษัทนั้นๆนะครับ เรื่องที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ผมจะพูดถึงความมั่นคง ซูเลียนมีความมั่นคงเป็นที่หนึ่งครับ ซูเลียนอยู่ในโลกธุรกิจเครือข่ายนี้ ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับ แล้วก็กำลังจะก้าวยี่สิบห้า และก็ตลอดไป เพื่อนๆครับ ทำไมความมั่นคงจึงสำคัญมากครับในธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจใดๆก็ตาม ความมั่นคงเราต้องดูเลยนะครับ เป็นเรื่องลำดับแรกเลยนะครับ ถ้าบริษัทนั้นๆไม่มีความมั่นคงเนี่ยนะครับ มันเป็นการสุ่มเสี่ยงมาก คุณครับ การที่เราจะมีชีวิตในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่ใช่แค่ ห้า เดือน หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีเท่านั้นนะครับ เราจะกระโดดไป ดังนั้นความมั่นคงสำคัญมากครับ เป็นปัจจัยแรกเลยนะครับ ที่เราจะต้องเลือกให้ดีที่สุดเลย เราจะไม่เป็นเหยื่อให้กับธุรกิจสีเทาหรือสีดำใดๆก็ตามนะครับ เพียงแค่ความว่าโลภเท่านั้นเอง ปัจจัยข้อถัดมาแหละครับก็คือแผนการตลาดนั่นเองนะครับแผนการตลาดนั่นนะครับท่านสามารถทำแล้วประสบผลสำเร็จได้อย่างจริงหรือเปล่านะครับไม่ใช่เพียงแต่ว่าตีหัวเข้าบ้านนะครับคุณครับก็เหมือนกับเป็นการล่าเหยื่อนั่นเองนะครับแผนการตลาดบางที่เนี่ยนะครับก็เพียงแต่ว่าแค่คุณหาคนมาชักชวนคนมาโน้มน้าวคนมาคุณลงทุน สามหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน หรือกี่แสนก็ตามเนี่ยครับแล้วเขาจะจ่ายคุณในระยะเวลาอันสั้นซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะครับและก็มากด้วยคุณสามารถได้คืนไปภายในสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน สองหมื่น บาทผมถามคุณนะครับ สองหมื่น บาทที่คุณได้รับกลับไปเนี่ยแต่ว่าคุณให้เขาไปแล้ว หนึ่งแสน บาทนะครับเพราะนั้น สองหมื่น บาทนั่นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจ่ายเข้าไปนั่นเองเมื่อคุณอยากได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคืนของคุณคุณก็ต้องไปหาเหยื่อรายใหม่และเหยื่อรายใหม่ของคุณคือใครครับก็คือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักของเรานั่นเองท้ายเรียบร้อยก็คือเราเป็นเครื่องมือของเขาเพื่อจะพาคนของเราไปให้เป็นเหยื่อของเขานั่นเองเพราะนั้นคุณครับการที่เราจะลงทุนลงแรงลงสติปัญญากับอะไรก็ตามนะครับแผนการตลาดนั้นสำคัญลำดับต้นๆเลยนะครับ ปัจจัยถัดมาครับก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับสินค้าที่อยู่ด้านหน้าผมครับบริษัทซูเลียนมีสินค้าร้อยกว่ารายการทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับสินค้าเนี่ยนะครับมันต้องไม่แพงเกินไปที่เราสามารถที่จะซื้อได้คนเดียวแล้วเราไม่สามารถขายต่อได้หรือเราไม่สามารถจะแนะนำให้คุณใช้สินค้าได้เพราะมันแพงเกินไปบางคนทำแพงเกินไปเนี่ยครับไม่ได้แพงอะไรเลยครับแพงจากเหตุผลเดียวคือเขาต้องการจะทำราคาสูงๆเพื่อจะไปจ่ายเงินคุณเยอะๆนั่นเองก็เอาความโลภของการจ่ายเยอะๆนั่นเองมาหลอกเราบริษัทซูเลียนมีสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็อื่นๆมากมายและที่สำคัญนั้นนะครับสินค้าต้องมีคุณภาพมีมาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นสินค้าดีที่สามารถใช้แล้วบอกต่อได้และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นที่มาของสินค้านั้นนั่นแหละครับคุณครับถ้าบริษัทนั้นๆไม่มีโรงงานเป็นของตนเองอย่าเชื่อเด็ดขาดนะครับมีสินค้าหลายที่มากมายเลยนะครับที่เป็นโรงงานตึกแถวนะครับสามารถผลิตเองอยู่ชั้นสองชั้นสามเนี่ยครับแล้วเรามาจำหน่ายคุณกินแล้วเนี่ยคุณจะเกิดเอฟเฟกต์กับร่างกายของคุณอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับถ้าเกิดคุณทาไปแล้วผิวเสียนะครับคุณครับเสียต้องมารักษาเนี่ยจะลำบากมากนะครับเพราะฉะนั้นกินเข้าไปแล้วเนี่ยครับก่อนที่เราจะใส่อะไรเข้าไปในปากของเราเนี่ยต้องตรวจสอบกันว่าบริษัทนั้นๆมีที่มาที่ไปแบบไหนอย่างไรเขาสามารถเคลมได้ไหมว่าเขามีโรงงานเป็นของตนเองและโรงงานนั้นมีคุณภาพสูงมากน้อยแบบไหนอย่างไรมีสถาบันใดบ้างที่รองรับสินค้านั้นๆที่ผลิตออกมาบริษัทซูเลียนมีโรงงานของตนเองนะครับสามโรงงานนะครับแล้วได้รับการรับรองจากทุกๆสถาบันไว้ใจและเชื่อใจได้ผลิตภัณฑ์ของซูเลียนทุกทุกชนิดครับเพราะก่อนที่เราจะผลิตออกมาเพื่อให้ท่านใช้หรือให้ท่านรับประทานเนี่ยเราต้องผ่านกระบวนการ lab test ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนในทุกๆสินค้าเลยนะครับซูเลียนความมั่นคงเป็นที่หนึ่งครับ หากท่านสนใจในผลิตภัณฑ์ของซูเลียนนะครับท่านสามารถติดต่อได้ทุกๆเอเจนซี่ทั่วประเทศไทยหรือนักธุรกิจของซูเลียนทุกๆคนนะครับหรือทุกๆช่องทางที่ซูเลียนได้กำหนดมาท่านสามารถดูได้จากด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆครับเราซื้อสินค้าที่เราต้องใช้อยู่ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับแล้วยังมีโบนัสกลับคืนไปอีกนะครับเมื่อเราจะซื้อผงซักฟอกยาสีฟันครีมน้ำหรือต่างๆพวกนี้เนี่ยครับแล้วเรายังมีเงินเป็นโบนัสกลับคืนไปนี่ไงครับเขาบอกเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดนะครับแต่สำคัญก็คือนะครับต้องดูอย่างที่ตะกี้ผมบอกนะครับสามข้อหลักๆนะครับความมั่นคงของบริษัทแผนการตลาดที่ทำแล้วได้จริงและที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์ต้องสามารถมีที่มาที่ไปจากโรงงานที่มีคุณภาพนะครับมาตรฐานรับรองทุกๆสถาบันเช่นเช่นบริษัทซูเลียนนะครับหากสนใจนะครับ เชิญครับซูเลียนยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
คุณว่าไหมทำไมบางคนทำงานหนักเหนื่อยทั้งชีวิตแต่ยังไม่รวยหรือยังไม่สบายสักที แล้วทำไมบางคนทำงานแบบสบายๆแล้วรวยเอารวยเอา อาชีพที่สร้างรายได้ให้กับเรานั้นแบ่งเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มแรกคือลูกจ้าง ส่วนใหญ่เงินเดือนมักจะไม่พอกับรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นทุกวัน กลุ่มที่สอง นักธุรกิจส่วนตัว เป็นลูกจ้างตัวเองจะหยุดก็เสียดายเพราะรายได้ก็จะหยุดตาม จึงสบายไม่ได้สักที กลุ่มที่สามเจ้าของกิจการหรือเจ้าของระบบ แม้ยามที่เราไม่ได้ทำงาน ก็จะมีระบบที่ช่วยสร้างรายได้ให้ กลุ่มที่สี่คือนักลงทุน กลุ่มนี้จะใช้เงินต่อเงิน ซูเลียนอยู่ในกลุ่มที่สามคือเจ้าของกิจการหรือเจ้าของระบบ แค่วันนี้เราทดลองใช้สินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อ เราก็สามารถเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันเป็นกิจการขนาดใหญ่ได้แล้ว ซูเลียนมีสินค้าที่มีคุณภาพร่วมร้อยรายการ ทั้งสินค้าจำเป็นใช้สินค้าสุขภาพและอื่นๆอีกมากมาย เรามีโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ตั้งอยู่ที่รัฐปีนังประเทศมาเลเซีย เรามีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่บางบัวทอง มีห้องประชุมจุได้ถึงหมื่นที่นั่ง พร้อมคลังสินค้าที่โคราช และสำนักงานใหญ่ที่ตั้งอยู่ที่เมียนมาและกัมพูชา ยังมีเอเจนซี่เป็นหน้าร้านที่ทำงานให้พวกเราร่วม สามร้อย แห่งทั่วอาเซียน สามารถซื้อสินค้าได้ทั้งระบบออฟไลน์และออนไลน์ เราสามารถร่วมเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจใช้บริการของระบบได้ทันที เพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ด้วยพลังทวีคูณของการใช้ดีบอกต่อ และระบบที่ส่งเสริมการทำงานที่ดี ทำให้เราสามารถขยายกลุ่มผู้บริโภคและคนทำธุรกิจได้ จากหนึ่งเป็นสิบ สิบเป็นร้อย ร้อยเป็นพัน พันเป็นหมื่น สามารถสร้างยอดธุรกิจขนาดมหึมาได้แบบง่ายๆ บริษัทไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้ค่าโฆษณาเหมือนบริษัททั่วๆไป แต่จะเก็บส่วนนี้คืนให้พวกเราในรูปแบบของแผนรายได้ทั้งหมด สิบสอง ข้อ คุณว่าดีไหม เริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจและ เอเจนซี่ร่วม สามร้อย แห่ง ด้วยเงินลงทุนเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมรับผลประโยชน์ตามแผนการตลาด สิบสอง ข้อ ข้อที่หนึ่ง รายได้จากการขายปลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สินค้าแต่ละชนิดจะมีคะแนนให้ เมื่อท่านเริ่มแนะนำธุรกิจก็จะเริ่มเกิดขึ้นทันที ในรอบครึ่งเดือน หากเราซื้อสินค้าตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนขึ้นไป มีสิทธิ์รับโบนัสข้อที่สอง โบนัสตามผลงาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เเปอร์เซ็นต์ เริ่มที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนรับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ สะสมถึง เก้าพัน คะแนนรับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดไป เรามาดูตัวอย่างการสะสมกัน รอบบิลที่หนึ่ง ตัวเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน สมมุติทีมงานซื้อรวมกันได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คะแนน รวมของเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน เรารับโบนัสที่ แปดเปอร์เซ็นต์ รอบบิลที่สอง สินค้าใช้แล้วหมด เราและทีมงานซื้อซ้ำ เรา หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน ทีมงาน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คะแนน รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน ปกติควรรับโบนัสที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อดีของแผนการตลาดสามารถสะสมยอดขายได้ รอบบิลที่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน รอบนี้อีก หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน รวมเป็น สามพัน คะแนน ทำให้เราได้รับโบนัสที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รอบบิลที่สาม เราซื้อสินค้า ห้าร้อย คะแนน ทีมงานรวมกัน หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน รวมเท่ากับ สองพัน คะแนน สะสมไว้ สามพัน คะแนน รวมเป็น ห้าพัน คะแนน รับโบนัสที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รอบบิลที่สี่ เรา หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน ทีมงาน สามพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนน รวมเป็น สี่พัน คะแนน เดิมสะสมไว้ ห้าพัน คะแนน รวมเป็น เก้าพัน คะแนน รับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดไป นี่คือข้อดีคะแนนสะสมได้ ไม่จำกัดเวลา ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ตก เมื่อเราสะสมครบ เก้าพัน คะแนน จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็น เอส อี รอบบิลต่อมา หากตัวเราและทีมงานมีคะแนนกลุ่มตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย คะแนนขึ้นไป รับโบนัสข้อที่สาม โบนัสจากกลุ่มสายงาน สิบเปอร์เซ็นต์ สรุปงานก่อนเป็น เอส อี ส่วนตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน ชวนคนสะสมให้ครบ เก้าพัน คะแนนเพื่อขึ้น เอส อี ทำคะแนนกลุ่มตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย คะแนนขึ้นไป เราจะรับโบนัสทั้งสามข้อดังกล่าวประมาณ หมื่นบวกลบต่อเดือน เราสร้างทีมได้หนึ่งสายงานเป็น เอส อี และผ่านคุณสมบัติ ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็น เอส เอส อี รับโบนัสข้อที่สี่ โบนัสพัฒนาผู้นำ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และข้อที่ห้า กองทุนท่องเที่ยวต่างประเทศโซนเอเชียอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบวกลบต่อเดือน เราสร้างทีมได้สองสายเป็น เอส อี ผ่านคุณสมบัติ เราจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็น เอส เอ็ม รับโบนัสข้อที่หก โบนัสก้าวหน้าอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เราจะมีรายได้ประมาณ สองหมื่น กว่าต่อเดือน เราสร้างทีมได้สี่สายเป็น เอส อี ผ่านคุณสมบัติ เราจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็น เอส เอส เอ็ม รับโบนัสข้อที่เจ็ด กองทุนรถยนต์อีก สี่เปอร์เซ็นต์ เราจะมีรายได้ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทต่อเดือน เราสร้างทีมได้หกสายที่ผ่านคุณสมบัติ เราได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็น Diamond หรือ ดี เอส เอ็ม รับโบนัสข้อที่ แปด เก้า สิบ และ สิบเอ็ด ส่งผลให้เราได้เที่ยวโซนยุโรป สองที่นั่ง พร้อมรายได้ประมาณแสนกว่าต่อเดือน เราสร้างทีมได้ สิบ สายงาน มี สี่ เอส เอ็ม หก เอส อี เราได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็น อาร์ ซี เอ็ม รับโบนัสข้อที่ สิบสอง โบนัสแห่งความสำเร็จ พร้อมรายได้ประมาณร่วม สองแสน บาทต่อเดือน หากพัฒนาทีมได้ หก Diamond กับอีก สี่ เอส เอ็ม เราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น อาร์ ซี ดี โบนัสทุกข้อก็จะสูงขึ้นอีก งานหลังเป็น เอส อี คือค้นหาสร้างพัฒนาผู้นำ สิบ สายงาน เพื่ออีกสักสองสายเป็น สิบสอง สาย สมมติ เอ มาชวนเรา แต่เราขยันกว่ามาก สร้างสายงานได้ หก สายผ่านคุณสมบัติ จะได้รับผลประโยชน์ สิบเอ็ด ข้อ เอ มีเราสายเดียวได้รับผลประโยชน์ ห้า ข้อ เรามาที่หลังสามารถแซงใน เอ ได้ นี่คือรายได้โดยประมาณแต่ละตำแหน่งตามคุณสมบัติที่ทำได้ในแต่ละเดือน หมอ ดารา ผู้ว่าคืออาชีพที่ดี แต่หากเสียชีวิตความเป็นหมอดาราผู้ว่าไม่สามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้เลย แต่ซูเลียนสามารถส่งต่อเพราะเป็นมรดกให้ลูกได้ อาเซียมจีรพรอุ่นใจ เสียชีวิตได้ทิ้งมรดกไว้ให้กับครอบครัว เฮียถาวรมารับช่วงต่อ รับโบนัสเดือนละล้านกว่าบาททุกเดือน แผนการตลาดนี้สามารถสะสมยอดขายได้ไม่กำหนดระยะเวลา ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ตก และแซงกันได้ ที่สำคัญเป็นมรดกและ Passive Income ให้กับเราในอนาคต นี่คือโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง หากเราสำเร็จแค่ระดับ Diamond หรือ ดี เอส เอ็ม ก็สามารถสร้างรายได้ร่วมแสนต่อเดือน เที่ยวต่างประเทศอย่างน้อยๆอีกปีละสองครั้ง และอื่นๆอีกมากมาย ตามที่เราฝันเราต้องการ เพียงแค่เรามาเรียนรู้ควบคู่กับการลงมือทำระยะเวลาผ่านไป สามถึงห้า ปี พลิกชีวิตแน่นอน